สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาวนะครับน้ำอ้อยทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะก็จะพาท่านนะครับมา วันนี้มาเข้าไร่นะครับเพื่อนวันนี้เจ้าก็จะมานะครับ มัดนะครับ มัดนะฮะกันอ้อยล้มนะครับเพื่อนครับ อันนี้ก็เมื่อวานนะฮะก็เข้ามานะครับลอกกาบใบนะครับ วันนี้ก็มามัดตอนเช้าครับเพื่อนก็เลยนะครับ มาทำคลิปนะฮะเผื่อนะครับ ท่านใดนะฮะที่ยังไม่มีแนวทางครับว่า จะมัดยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้อ้อยมันล้มนะครับ อาจจะมีนะครับ อาจจะยังไม่มีเทคนิคหรือไม่รู้วิธีนะครับ เพื่อนวันนี้ก็จะมีนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะครับ แต่ก็ลงทุนนิดหน่อยนะครับเพื่อนครับ ก็มาชมครับ ครับอันนี้ก็นะฮะจะเป็นนะครับในส่วนของนะครับ เชือกมัดฟางฮะที่เรานะครับได้นะฮะประกบนะครับคู่นะครับตามร่องนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ก็นะฮะจะเป็นนะฮะร่องอ้อยนะครับ ถ้าเป็นปลูกแบบนะครับ อ้อยโรงงานนะฮะโยนท่อนนะฮะก็จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า ตำแหน่งนะฮะของต้นอ้อยนะครับ ก็จะเรียงกันนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ อ้อยก็จะเรียงกันอย่างนี้นะครับ ปึ๊บมาเราก็นะครับผูก นะครับ โยงนะครับ ประกบนะครับเพื่อนประกบ ประกบเชือกนะครับ ประกบ นะครับข้างละสองเส้นนะฮะสามเส้นนะครับ แล้วแต่ นะครับถ้าอ้อยไม่หนาก็ใช้สองเส้นได้นะครับนะครับ ส่วนนะครับการนะฮะยึดก็นะฮะใช้เป็นนะครับใบอ้อยนะครับเพื่อน ใบอ้อยนะครับ ก็มายึดตรงนี้นะครับ กันนะอ้อยมันเซไปนะครับ อ้อยมันก็จะเซไม่ได้เพราะว่าจะมีนะครับใบอ้อยยึดไว้นะครับยึดร่องกลางนะฮะอย่างเงี้ยเพื่อน เนี่ยก็ดึงฮะดึงเชือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้นะครับ มาเข้าหากันแล้วก็ ใช้ใบอ้อยเนี่ยนะครับ พันนะฮะเชือก เชือกไว้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เพื่อนปีนี้ลองทำดูนะครับ เพราะว่า ถ้ามีต้นไผ่นะครับ ก็จะเปลืองต้นไผ่เยอะนะครับ แต่สำคัญนะครับ ถ้าร่องยาวครับก็ต้องมีนะฮะไม้ไผ่นะครับ เพื่อนช่วยประคองนะครับ นี่จะเป็นนะฮะหลักกลางนะครับ เพื่อน ก็จะใช้นะฮะต้นยูคาลิปนะครับยูคาลิปตัสนะฮะมาขุด มาจะเป็นเป็นนะฮะส่วนของการยึดนะครับ เพื่อนยึด เพื่อให้เชือกนะครับ มันนะฮะมีที่ยึดนะครับ มันจะได้ไม่ล้มนะครับเพื่อน ถ้ามีเชือกยึดปุ๊บนะฮะนี่ก็ใช้นะฮะใบอ้อยนะครับ ประกบนะฮะ ไม่ขาดนะครับเพื่อนถึงจะแห้งก็ไม่ขาดนะครับ ใบอ้อยนี่เหนียวนะครับเห็นไหมครับ ปีนี้อ้อยก็พอดูได้ครับเพื่อน ตอนหนึ่ง ฝั่งด้านนี้ก็ยังไม่ได้ประกบนะครับเพื่อนถ้าประกบมันก็จะประมาณนี้แหละครับนะครับ เห็นไหมครับดึงเข้าหากันนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ก็จะจับไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ นะครับ ใช้นะฮะใบ นะครับใช้ใบนี่แหละครับ มานะฮะพันกันนะครับเพื่อนะครับเป็นการประกบต้นอ้อยนะครับ ไม่ให้มันนะฮะล้มออกข้างนะครับ นะครับ ง่ายๆครับเพื่อนเห็นไหมครับ สำหรับเชือกที่เราใช้นะครับประกบก็จะเป็นเชือกมัดฟางนะครับ หาซื้อได้นะครับตามร้านจำหน่ายเครื่องอัดฟางนะฮะหรือร้านจำหน่ายอุปกรณ์นะครับ ก็เข้าไปถามว่าซื้อเชือกอัดฟางนะครับเพื่อน ขวดหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับ หนึ่งมวนสี่ร้อยบาทนะครับ มีความเหนียวทนนะครับเพื่อน สี่ร้อยบาทนี่ก็ ใช้ได้เป็นไร่แล้วครับเพื่อนใช้ได้เป็นไร่แล้วครับ ถึงแม้อ้อยเรานะฮะจะยังไม่ล้มปีนี้นะครับแต่ว่านะครับ การป้องกันที่ดีนะครับก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับเพื่อน เดี๋ยวฮะไม่รู้อินุอิเนนะครับพายุเข้ามานะครับลมแรงพัดอ้อยล้มนี่เสียใจได้ครับ ยังไงก็ถึงจะไม่ล้มก็นะฮะป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ลำกำลังดีนะครับเพื่อนลำกำลังดี นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับกำลังดีนะครับ อันนี้ถ้าผมไม่ตัดโคนนะครับเพื่อน มันก็จะสูงกว่านี้อีกประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับพอดีว่า มันนะครับโตขึ้นมาผมก็เลยทำการนะครับ ใช้นะครับ เครื่องตัดหญ้านะฮะใส่นะฮะใบตัดไม้นะครับมาตัด เพื่อเป็นการนะครับ ย่นระยะเวลานะครับไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ ป้องกันนะครับการล้มนะครับเพื่อน อันนี้ขนาดตัดทิ้งมาแล้วนะครับหนึ่งช่วงนะครับ มันก็ยังสูงนะ อ้อยก็นะครับไม่ได้มีนะครับแต่อ้อยสวยนะครับที่เราถ่ายมาให้ดูนะครับเพื่อน อ้อยก็มีทั้งนะฮะทั้งล้มทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยนะครับก็ จะพยายามนะครับให้นะฮะ เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นกันทุกคนนะว่า เรานะครับไม่ได้นะฮะเจาะจงนะครับถ่ายแต่อ้อยสวยมาให้ดูนะครับ เราจะให้นะครับถ่ายเห็นปัญหาของคนทำอ้อยว่านะครับเจอปัญหาอะไรบ้างครับ มดนะฮะหนอนแมลงเจาะนะครับเจอกันทุกคนนะเพื่อน ไม่มีใครเลี่ยงได้หรอกครับ บางครั้งเราก็นะครับต้องนะฮะปล่อยวางนะครับ มันก็คงจะไม่เจาะไม่กินหมดทั้งไร่นะครับเพื่อนผมคิดอย่างนี้นะครับ จะมานำส้มสายชูฉีดนะฮะก็นะครับ หลายๆท่านก็แนะนำมานะครับก็มันก็นะครับช่วยได้บ้างนะครับส่วนหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วมันก็นะครับ แมลงยากนะครับเพื่อน เพราะว่าพวกอ้อยมันก็เป็นอาหารของมันนะครับ ตัวนี้ตายไปตัวใหม่ก็เข้ามานะครับเพื่อน ก็ต้องปล่อยให้มันนะครับกินไป สัตว์ร่วมโลกนะครับแบ่งๆกันกินไปนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ สวย อันนี้นะฮะก็น่าจะนะฮะได้ตัดประมาณหลังปีใหม่นะครับเพื่อน หลังปีใหม่น่าจะได้ตัดนะครับ พฤศจิกานะครับเกี่ยวข้าวธันวานะครับ ฤดูหนาวเข้ามามกรานะครับยังก็ยังหนาวหนาวอยู่นะครับ น่าจะเริ่มจำหน่ายได้ก็ประมาณนะครับกลางเดือนมกราคมนะครับเพื่อน ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้นี่ยังไม่ได้ ดูแลนะครับยังไม่ได้ดูแลดูใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ก็จะประมาณว่านะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะแต่ต้นก็สวยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับอันนี้ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ปุ๋ยยังไม่โดนนะครับขี้ไก่ก็ยังไม่ใส่นะครับ ก็มีนะครับ สรรพสัตว์ทุกอย่างนะครับไร่อ้อยผมนะครับเพื่อน งูสิงงูเห่างูเหลือมก็มีนะครับ เมื่อวันก่อนก็มาเจอตัวเบลเลอร์ครับเพื่อนพอดีไม่ได้เอากล้องมานะครับก็เลยนะครับไม่มีรูปให้ท่านได้ดู นะครับ งูสิงงูเหลือมนะครับงูเห่าก็มี เจอทุกอย่างนะครับเพื่อนหนูก็มีนะครับ พอดีผมก็เลย นะฮะปีนี้คิดได้นะครับก็เลยนะครับทำนะครับ ง่ายๆนะครับก็ใช้คำว่านะครับ เหมือนก็เป็นอันตรายตัวเองเหมือนกันนะครับเพื่อนหนึ่ง นะครับทำที่ นะครับ ทำที่ให้งูเหลือมมันอยู่นะครับ เพื่อเอาไว้ให้มันกำจัดหนูนะครับ นี่ครับเพื่อน ผมจะตัดนะฮะอ้อยนะครับมากองนะฮะสุมกัน นะครับสุมกันอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนะครับ ให้เป็นที่อาศัยนะครับของนะครับงู นะครับ พอมีงูอยู่นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีหนูนะครับเพื่อน ปกติหนูจะกัดนะฮะในระนาดล้มหมดนะครับ แต่ปีนี้นะครับรู้สึกว่านะครับ ไม่มีรอยหนูเลยนะครับเพื่อน เพราะว่า น่าจะโดนนะครับ เจ้าถิ่นนะครับ จัดไปหมดแล้วครับก็นะครับเพื่อน นะครับ อันนี้ก็นะครับ ตัดก็ยังไม่ได้ดูแลนะครับ เพื่อนฝั่งด้านนี้นะครับ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แต่แต่สีน้ำนะครับ รสชาติน้ำนี่อร่อยมากนะครับ ลอกมานะครับ ลอกใบกันเพื่อนๆนะครับ ลอกใบนะครับ ผูกเชือกนะครับ กันล้มนะครับ ไม่มีงานก็ นะครับ เข้าสวนอ้อยเรานะครับ มีความสุขครับเพื่อน ครับดูแลเขาให้ดีๆนะครับ ตัวไหนล้มแล้วก็ปล่อยให้เขาล้มไปนะครับเพื่อนนะครับ ล้มก็ปล่อยให้ล้มไปนะครับ ไม่ต้องไปยกมันขึ้นมานะครับ แต่ก็จัดระเบียบให้ดีนะครับเพื่อน นะครับ ตัวไหนล้มแล้วก็ให้มันนะฮะอยู่แนวระนาบของมันนะครับ อันนี้ขนาดไม่สูงครับยังล้มได้ครับเพื่อน เพราะว่าอ้อยนะฮะดินมันไม่เคยโดนน้ำนะครับเพื่อน พอโดนฝนนะครับ แรงๆมานะครับ ชุดสองชุดนะครับ ดินมันก็เหลวนะครับเพื่อน ดินมันก็เหลวนะครับ อ้อยนะครับ พอโดนล้มดิน พอโดนลมมานะครับ ดินมันเหลว นะครับ มันก็เอ็นก็เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน ตัวนี้ยังไม่ได้ทำแนวป้องกันนะครับ เพื่อนไปก่อนแล้วครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเพื่อนนะครับ เน้นนะฮะที่ปล้องยาวครับเพื่อน เห็นไหมครับ แต่ละลำนะฮะ ของเราการันตีครับเรื่องปล้องยาวนะครับเพื่อน ปล้องหนึ่งก็คืบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปกินข้าวกันแล้วครับเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นนะครับมาในสวนรอบเช้านะครับ นะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็นะครับจะเข้ามานะครับ ทำการนะครับผูกเชือกนะฮะเห็นไหมครับเพื่อน ก็จะมาประกบนะครับ กันไม่ให้มันล้มครับเพราะว่าอ้อยตอนนี้เริ่มสูงนะครับ ผมสูงร้อยแปดสิบกว่าครับตอนนี้อ้อยก็น่าจะ เริ่มนะครับ สองเมตรแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ถ้าไม่ดูแลนะครับไม่จัดระเบียบก็นะครับ เหมือนปีที่แล้วแหละครับสวยเกินนะฮะสุดท้ายก็ นะครับตัดไม่ทันนะฮะอ้อยล้ม ครับเพื่อนนะครับปีนี้ก็เลย นะครับบทเรียนมันไม่ได้มีนะครับแค่บทสองบทนะครับ ปีนี้เราทำอย่างนี้นะครับป้องกันอย่างนี้นะครับปีหน้ามันก็มีปัญหาอื่นนะฮะ ให้เรานะครับได้ เห็นตลอดนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นนะฮะแนวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะอีก อีกชุดหนึ่งครับเพื่อนอันนี้ชุดนะฮะอีกชุดหนึ่ง นะครับก็จะมีหลายชุดนะเพื่อนนะครับ ก็เป็นการปลูกนะฮะหลายชุดหลายเซตนะครับ เพื่อรองรับนะครับการตัดตลอดปีครับตามสูตรนะครับคำนวณนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบครับเพื่อน สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ขายมา หกเจ็ด ปีครับลูกค้าบอกว่าอร่อยรสชาติดีนะฮะเยี่ยมนะครับ สีน้ำสวยนะครับ รสชาติ หวานมีกลิ่นหอมนะครับถูกใจนะครับคนกินก็ บอกว่ารสชาติอร่อยนะครับ เราก็นะครับดีใจนะครับเพื่อน นะครับสำคัญครับต้องขยันนะครับ มาดูแลนะครับ หญ้านะครับ จะเห็นได้ว่าปีนี้นะครับ พวก ใบพวกอะไรนะครับกองอยู่นะร่องกลางครับเพื่อนเต็มเลยนะครับเพราะว่าปีนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแปลงเนี้ยนะครับ ตัดเสร็จ ก็ ดูแลไม่ทันนะครับเพื่อน ก็เลยปล่อยให้มันขึ้นมาธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ว่าจะเอานะครับสูตร นะครับสูตรหวานนะครับมานะฮะใส่รอบสุดท้ายนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราปลายฤดูฝนก่อนนะครับใส่ช่วงนี้ก็เดี๋ยวอ้อยมันจะเร่งโตมีสิทธิ์ล้มได้นะครับเพื่อน นะครับเล่นปุ๋ยมากครับอ้อยสวยนะอ้อยสูงนะครับ ข้อดีนะฮะข้อเสียอ้อยล้มนะครับเสียหายนะครับเพื่อน นะครับทุกอย่างนะฮะมีด้านบวกด้านลบนะครับ ครับต้องทดลองนะฮะทดลองดูแล้วจะรู้เองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนผมก็ลองหมดแล้วครับ ใส่ปุ๋ยเยอะนะฮะเร่งปุ๋ยเน้นปุ๋ยอัดปุ๋ยนะครับอ้อยสวยนะฮะอ้อยสูง นะครับอยากได้ปริมาณนะฮะเยอะนะครับ สุดท้ายนะครับก็นะฮะต้านนะครับธรรมชาติไม่อยู่ครับลมมาฝนมานะครับไปหมดนะเรียบ อันนี้ก็นะครับยังไม่ได้ทำการนะครับ ดูแลเท่าไหร่นะครับ เพื่อนแต่ว่าอ้อยก็เริ่มสวยแล้วนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าดินเรานะครับแต่ละปีเนี่ยฮะ เน้นนะครับที่นะครับพวก ขี้ไก่นะฮะขี้วัวนะครับก็ซื้อมาเป็นรถๆนะครับมาเท นะครับเทสาดบนร่องเลยนะครับเพื่อน ฝนมามันก็ชะลงนะครับเพื่อนมันก็อยู่ในร่องนะครับ เดี๋ยวรากมันก็นะครับเลื้อยออกไปหาขี้ไก่เองนะครับตามธรรมชาตินะครับของพืชนะครับ มีเวลาก็มาโกยนะครับเพื่อน เห็นว่าเป็นนี้อ้อยนะฮะสวยนะครับเพื่อน นะครับ เพียงพอครับเพื่อนเพียงพอนะฮะหนึ่งฤดูกาลนะครับ ตัดวนนะฮะหนึ่งฤดูกาลนะครับ จะเห็นว่าลำนะครับสวยกริบนะครับเพื่อน นะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบแท้นะครับเพื่อนอันนี้แท้นะครับการันตีได้นะครับ ส่วนไหนที่มาไม่แท้หรือไม่ใช่นะครับเราก็จะรู้นะครับเราก็จะบอกว่ามันไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่สุพรรณนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับเพื่อน แต่ตัวนี้ใช่นะครับ อยู่กับอ้อยนานครับก็ประสบการณ์นะฮะ รู้นะครับอันไหนพันธุ์อะไรนะครับ อันไหนที่เรานะฮะเคยจดจำนะเคยรู้เราก็จะรู้นะครับเพื่อน อันไหนที่เราไม่เคย เห็นไม่เคยเจอนะครับเราก็จะไม่รู้นะครับ นี่ก็จะมีนะฮะไม้ไผ่นะครับเพื่อน ไม้ไผ่ก็จะตีถ้าเป็นวงสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนครับแล้วก็จะมีนะครับ ไม้ไผ่สี่เหลี่ยมแล้วก็แทรกตรงกลางครับเพื่อนเป็นการยึดนะครับ ไม่ให้โยกซ้ายไม่ให้โยกขวานะครับเพื่อน อ่าคลิปนี้นะครับก็นะครับ เอามาให้นะครับเพื่อนได้ดูนะครับเทคนิคนะครับวิธีนะครับการ นะครับยึดนะฮะอ้อยไม่ให้ล้มนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ยประกบเลยนะครับ อ้อยอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ประกบนะครับเพื่อน ถ้าได้ผลยังไงนะครับก็นะครับ จะมานะครับอัปเดตให้ท่านได้ดูนะครับเพื่อนครับ ก็นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็นะครับฝากนะครับกดไลค์นะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ